ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่ วังหรือว่าบ้านแม่หอมหวนนะครับผมเพื่อ มารับชมรับฟังแนวทางของแม่หอมหวนนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผม เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทาง ของแม่หอมหวนนะครับ ไปไปรับชมกันครับผม
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาร่วมทำบุญนำมาบูชาหลวงนำปู่เอ้ยให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ขอแนวทางเด้อปู่เด้อให้ลูกหลาน ปลดเปลื้องหนี้สิน
เออ ใช้กับงอกแงกงอกแงกงอกแงกมาอยู่แล้วเขาเจ้าน่ะ มางอกมาแงกดีแท้เออ เออรับแล้ว เออ ไม่หยังบักเสียงเอกหัวอีหยัง
อันนี้เน้นครับให้ปู่ครับผม
เออ ชื่อว่าจังไหนเออ ร่วมทับบุญน้ำนั้นมา
<laughs> ครับรวมทำบุญกับให้นาคน้อยนาคใหญ่คนละสองร้อยครับ
โอ้ชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอว่าชื่อกันอ่านออกว่าเนาะว่ากันเนาะอีนั่ง อีนั่งอีนั่งกำกอยชื่อว่า
ภูเบศรจ้ะปู่
ชื่อผู้เวท
จ้ะกับแม่กิหยังกิรติยา
ติระติยา
จ้ะ
ติระติยาเอา เออร่วมบุญน้ำ ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานแล้วลูกเด้อ
ครับ
ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาถามว่าถึงไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานว่าเพราะเข็นเว้นหายว่ามีดอกเออ ถึงไม่โชคไม่หลับมีขัดตัวไปยังเข็นว่าไม่
อืมครับ
จ้ะ
ได้ยุได้ยุได้ยุเออเดี๋ยวพ่อถือช้อยดอกเอออธิษฐานคิดเอาแล้วลูกเด้อ
ครับ
เออเอาได้แล้วได้แล้วรับแล้วเด้อ ได้รับแล้ววันนี้แล้วเขาคือไหนวะ
สวดเสริมดวง
อันนี้เถื่อเสริมดวง ของอีนางชวีวันว่ามันชวีวันดาวเนินชวีวันอีหยังก็
<laughs>
นางชวีวันเออ คือได้เถื่อเสริมดวงถามว่าถึงไม่โชคไม่หลาบไม่โชคไม่หวานว่าป่านไหนเออเถื่อเสริมดวงแล้วก็จะดีขึ้นนะลูกเด้อ
ครับ
จ้ะ
เออเอาเอาหายเจ้าดีไม่แห้งหายไม่โชคไม่หลาบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ บัดนี้เหรียญของผู้ใดวะ
ของพ่อไหวจ้าปู่
ถวายน้อยลอยลม
ถวายจ้า
ครับ อา
อย่าเห็นหรือมือเด้อ ให้หรือมือว่าได้ดิถวายน้อยลอยลม
<laughs>
แต่ค่าแค้นก็ยังพอเราได้อยู่ว่า
<laughs> โอ้ แสดงว่า ป พ่อติดค่าแคนอยู่ตั่วซั้นน่ะ
เอ้า เพิ่มเติมเพิ่มเติมร่วมทำบุญมีรายชื่อ
<laughs> อืม
บูชาเหรียญกับมึง
ครับอือ
อืม เออร่วมบุญน้ำกันนะลูกเนาะ
ครับ ครับเออ ร่วมบุญนำอนุโมทนาบุญนำเด้อ
เออ
เอฟ ซี ทุกคนครับ
เออ ขอบุญบารมีปูที่พระขาวพ่อปูตาปูพุ่มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องที่ศักดิ์สิทธิ์บริเวณแห่งนี้มาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานแต่มีบุญร่วมทางน้ำกันนะลูกเนาะ
จ้า
เออตั้งเขาผู้ใดอีกอะ เขาเออแอดมิน
จ้า
แอดมิน
แอดมิน
เออเป็นสายบุญของนายถวายน้อยลอยลม
<laughs>
เออแต่มีบุญความทางพอพอ เป่าหนังว่อนไทยได้ว่ามันก็เปียกหมดถัดตัวเป่าหนังว่อนไทย
<laughs>
เออ เป่าแต่ม่อนขังไทยก็ได้คือเก่านั่นหละว่าเป็นหยังเนาะพอได้รับแล้ว
ครับ
อา
นะลูกเด้อ
ครับ
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
เออได้รับแล้วได้รับแล้วว่าเป็นหยังเนาะเออ ถามว่าที่ได้โชคว่าเนาะพอใกล้เราได้พอว่าที่เช่าเก่าเราได้พอ
ครับ
มือนี้เช่าเก่า
อืม มันมีชาติเก่า
มืออื้อสามสิบ มือฮื้อสามสิบเอ็ด
อืม
มือที่ชอบที่หมานวัดที่หนึ่ง
ครับ
เหลือถามมือที่มือเออที่ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานว่าพอวันที่หนึ่งเบาดีๆได้ ถวายหน่อยแห้งอยากถามเออให้จอดน้ำได้พอให้จอดน้ำได้ว่าสั่น
แม่นแล้วพ่อ
อืม
ได้จอดที่โหลคือเก่า
ได้จอดที่โหล่
จากที่โหล่
ได้จอดที่โหลคือเก่า เออไผบอกมาที่หลังเขาก็ได้จอดที่โหลแม่นบ่
ครับ
อืม
ถามว่าถึงไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานว่าน้าพอถวายน้อยลอยลงทำไมเขียนแต่ให้คนอื่นทำไมไม่เขียนเอาล่ะ
อืม บ่เขียนเอา
ถวายน้อยเขียนให้กับคนอื่นด้วย
<laughs>
อือ
เขียนถือวันหยังแต่ว่าเจ้าของบ่ได้
อืม
มันคือเป็นจังสัน
อือฮึ อือ
มันคือเป็นจังสันอืม
อืม บาดนี้จั่งใดน้อบาดนี้เขียนตาพูนอยากให้ เอฟ ซี ได้ล่ะพ่อเอ๊ย
เออ ให้ลูกให้หลานพอได้นั่นละ
อา
ก็สิให้โชคให้ลาภเด้อได้ช่วยกันสร้างทั้งพุทธศาสนาเด้อลูกเด้อ
ครับ
พญานาคก็ใกล้สิแล้วแล้วเออ
โอ้ ใกล้สิแล้วแล้วบ่พ่อ
เออถึงมีงานต่อไปดิ
อืม
งานหนักได้บัด
อืม
ว่ามันงานเบาดิ
โอ้
ต้องได้ช่วยกันนี่บัด นักหนาช้าหดคนได้ว่ามันทักว่าดา
อืม
เอาพระทางกระจายคืนมันว่ามันของเบา
โอ
เขาเออข้องหนัก
อืม
อืม
ว่าเชื่อไปจมมกโลกว่าเชื่อ
อืม
มันหนักขึ้นหนัก
<laughs> อือ อือ
ว่ามันธรรมดาทำไหนทำมันว่าเราไม่ว่าสูงเอาคืนว่าไร
อืม
ว่าไม่แพ้เอาคืนได้
ครับ
อืม
ถึงเวลาพอที่ให้เฮ็ดก็ต้องคืนได้แล้วลูกเด้อ
ครับ
สาธุ
ในเมื่อพระถังกระจายที่ปรากฏแล้วที่คืนมาแล้วที่คืนมาแล้ว วันที่หนึ่งบอกตรงๆว่าลูกหลานที่ได้มาเช่ากันฉากผ่านมาที่เนาะ
ครับ
แม่นล่ะครับ
มันเยอะใช้หรอพ่อมันมันเยอะว่านั่งเก็บพญานาคว่า
อืม
มันถึงไม่เก็บว่าพ่อวันที่เป็นยังถือว่ามีมันก็มีถัดว่าเก็บ
อืม มีเจ็ด
เก็บมันไว้เยอะแล้วเก็บมันไว้เยอะแล้วเก็บเอาไว้ข้างหน้าน่ะ
เจ็ดข้างหน้า
อืมเก็บไว้ทางหน้าเด้อ
เอาเก็บไว้ข้างหน้าแล้ว
อือ
เอาเก็บไว้ข้างหน้าถามว่าตัวต่อไปคืออะไรพ่อวันที่หนึ่งเอาแข้งแข้งเลยมันไกลมือเลยเอาแข้งแข้งเลยพญานาคสองตัวออกไข่ทำไมมีสองฟอง
อืม
พญานาคสองตัว
แปลกด้วย พญานาคสองตัว
นาคสองตัว
เออ นี่
ไข่สองฟองไข่มันเป็นอะไรไข่
ไข่
ใครเป็นฟอง
ไข่เป็น
มันเป็นถุงใช่ไหมถูก
ศูนย์
ใช่แล้วพ่อ
ต้องแล้ว
แม่นแล้ว
อืม
ว่ามันมันเป็นใบว่าไอ้มันเป็นหน่วยเนาะ
<laughs> เป็นหน่วยอยู่
มันเป็นหน่วยไข่เนาะอืมนั่นน่ะพญานาคออกไข่สองหน่วยสองหน่วย
สองหน่วย
อืม
ศูนย์ศูนย์
ออกไข่สองหน่วย
อืม
สองศูนย์
เอ้า
เออ สองศูนย์ นั่นล่ะ
นั่นแหละ
อืม
เอาเก็บไว้ข้างหน้าเอาเก็บไว้ข้างหน้าเพราะว่าพญานาคต้องมีเก็บ
ครับ
อืม
ครับ
เก็บไว้ข้างหน้าเออ
เอาเก็บไว้ข้างหน้าพ่อค่าเก็บบัตรคือเก่าว่าคือเก่าน่ะล่ะค่าเก็บบัตรชาวบาท
เออ ค่าเก็บบัตรซาวบาท
ค่าเก็บบัตรซาวบาทอีก
ค่าเก็บบัตรเอาชาวบาทเหมือนเดิม
โอ้
ห้าบาท
ย
ที่ขึ้นมาโลดที่ขึ้นมาโลด
ห้า
ค่าเก็บบัตรชาวบาทหูจักว่าถวายหน่อยร้อยต้อง
รู้จักแล้วพ่อ
จอดขั้นสุดท้ายก็เอาชาวบาทคือเก่า
เอาซะว่า
อืมเก้าบาท
เอ้า จอดก้อนก็เอาชาวบาทจอดที่หลังก็เอาชาวบาทหูจักว่าที่ขึ้นไปจอดรถเด้อ
ครับ
หูจักว่าละขี่ขึ้นไป
ครับ
อย่าขี่ลงมาเด้อมันตกดิขี่ลงมา
อืม
หัวชักหัวขวางเด้ที่ขึ้นไปที่ขึ้นไปเพราะว่ามันสูงอยู่รถก็ถึงจอดได้นะมันก็อยู่สูงเติบอยู่สิได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
ครับ ได้อยู่แม่นพ่อบัดนี้
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกบัดนี้คือสิพ่อกันจอดอยู่ดอกผู้ละเท่าผู้ละเท่าผู้ละเท่า
อืม แต่ว่าสไวน้อยนี่สิได้บ่ล่ะพ่อ
ถวายน้อยเขียนหาเจ้าผู้อื่นนะวะไปยังคือว่ากาไปยังคือเขียนหาเจ้าผู้อื่นหอดมือเรื่องเท่า
ฮอดมื้อลืมซ้ำอีก โอ้ย
เป็นคือเก่าว่าซะ
โอ้
มันเป็นชิ้นอีหยังพอชิ้นชาตามาคือเป็นจังที่ผ่านว่ามันยังไม่ถึงเวลาวันที่แรกพ่อว่าจะเอาชุดเก้าบาทที่ข้านท่อนไหม
อืม
อืม
เอาเช่าบาทไปเลย
ครับ
ชาวบาทแปลว่ายี่สิบรู้จักวะ
ครับ
ชาวบาทแปลว่ายี่สิบบาทอืม
อั่น พอเสียงคุณเทิงเกิน กลนี่ยังกลคือเก่าบ่
เสียงก้อนขุนถึงก้นหกเก้า